สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ ขณะนี้เวลา 1 ทุ่มครับ เราอยู่บ้านเพกครับตำบลลังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีกแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับพี่น้องครับหลังจาก ครับได้ไปทำบุญนำกันพา FC พ่อโจหญิงพา FC ไปวางศิลาฤกษ์ครับอิ่มบุญกันไป ทั่วหน้าเลยครับ ดีใจครับได้ไปร่วมพิธี โอ้บ่มีพ่อโจหญิงนี่บ่ได้ไป นำเพิ่นตรงนี้นะครับ งานแบบนี้ครับ สุดยอดอีหลีครับ หานุสานุ นะครับ ได้ของดีมาก หลายเลยครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ อาจารย์เบน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official
สวัสดีค่ะ
ป้าด
มาถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อย
คุณครู
น้องมาถ่ายรูปให้หน่อย
คุณครูมาจากไสครับ
มาจากนี่ค่ะสันคอค่ะ600 เมตรค่ะ
โอ้
ป้า
ขับมอไซค์มาแว้นมา
คนดังตัว
ค่ะ
เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนเนี่ยใกล้ๆ
ค่ะ นี่อยู่ใกล้ๆค่ะ อยู่ในละแวกนี้
แมน
เออ
ตำบลลังแรงค่ะ
มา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 เข้าไปแวว
เสีย ที่ผมมาคือเพิ่นโสดนะผมเลยตามเพิ่น
แวว กูแววเข้าไปถ่ายรูป
เอาอีกแล้วพ่อนนท์
ใกล้สิเปิดเทอมแล้วก็
ถ่ายรูป
พ่อนนท์เอาอีกแล้ว
ขอ
พรุ่งนี้ก็เปิดเทอม
เอาโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็มา
มาน้องเอ๋ยเข้ามา
อยากมาสมัคร
น้องเอ๋ยเข้า
ค่ะ
เป็นนักเรียนได้ปะครับ
มาน้องเอ๋ย
เอาอีกแล้ว
ค่ะได้ค่ะ
พ่อนนท์เอา
พรุ่งนี้เปิดเทอมค่ะ
เอาอีกแล้ว
ซื้อครูอย่างครับเนี่ย
ครูแววค่ะ
ครูแวว
โสดด้วยบอกหน่อยสถานะ
โสดด้วยโสดด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นั่นครับของแท้แล้วกูเอา
ค่
ที่เช
เปิดเทอมเมื่อ
ะ
เวล
ไหร่ครับนี่
สอนภาษาอังกฤษ
อย่า
พรุ่งนี้ก็เปิดแล้วค่ะ
เพิ่นสิเรียนยาอย่าเรียนยา
อยากเรียนภาษาอังกฤษบอลแล้วไปสอนภาษาอังกฤษ
อย่า
พ่อนนท์
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลืองอ่ะ เนี่ย
คุณครูกำลังให้เพิ่นสอนภาษา
เอาไหมพ่อ
ถ้าว่าโสดจังซี่ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ค่ะซิงเกิล
โสด ตีผม
ค่ะ
ว่าไงก่อน
ซิงเกิล
ซิงเกอร์ อันนี้กัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ซิงเกอร์
เอาอีกแล้ว
โอ้ซิงเกอร์นี่
เออเอาแม่
เอาละ
แบบยี่ห้อโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นแต่ก่อนบ่ซิงเกอร์
ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ซิงเกอร์
น้องเอ๋ยโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาลูก
เอาอีกแล้ว
ขอพี่หลักฐานเด้อขอบอก
เอามารบกวนครูแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูมันเป็น FC ครับสมุทรทักเบิร์ด
ค่ะ
แต่ผู้สาวตรงไหนพาไปเบิ่งนะ
สาย
นะครับผม
ซิงเกอร์
ดีครับผม เบอร์นี่ไง
ซิงเกอร์เอา ก็ได้ ความรู้ภาษาอังกฤษไปน้อยนึงจากคุณครูแววนะครับ ป๊าดศาสตร์เต็มเลยพี่น้องครับ
นี่ไม่ก็ไปปวด
เอาจากไหนขอบคุณ เอาคือว่าสิเปิดวาร์ปกลับมา
สมองบอลในโรงประเดี๋ยวครับบอลได้กล้าสอบครูประเดี๋ยวเพราะว่านอนหัวกระตื่นครับ
พูดจาคุยภาษาอังกฤษกับคนไหนพี่น้องอย่าไปรบกวนนั่นคนอื่นคนนะครับ เอาบักนี่ก็จากซิงเกิลอีกแล้ว
<laughs>
ที่แต่ชีพอะไรบ่
โสดหลายคนแท้ มันก็สิโสดหลายคนแท้
ผมก็สวดด้วยกันได้ไหม
เอาอีกแล้วซิงเกิลอีกแล้ว
นี่ค่ะ
ผมก็โสดคือกันแม่เพราะว่าเมียไปกินข้าว
นะ
โอ้แสดงว่าครูแววรู้จัก
รู้จักหมดครับแต่ถามแกว่ามีใครบ้างที่แกไม่รู้จัก
เมื่อกี้ว่างไหนก็เปิดวาร์ปติเมื่อกี้เนี่ย
เปิดแล้วค่ะ
ป๊าดเข้าไปเบิ่งทั้งช่อง บ่าวตุ้ยท่านพี่น้องครับ
พอผมตายเพราะตั้งแต่เว้นแหละครับ
บ่
คือ FC บอกให้มาตามมาคู่แววอีกรอบนึง
น้อย
ครับขอบคุณหลายนะครับที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้โอกาสหัวใจน้อยๆของผมได้มีชีวิต
ค่ะ
ชีวา
ค่ะ
<laughs> ชีวายังไงก็ต้อง
<laughs> กระซุ่มกระซวย
ค่ะ
<laughs> บอกหยอกว่าโน่ของมวลเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามสาวหน่อยติดตามหลายเด้อ
แจ้งค่อยเมื่อนะครับคุณครูมื้อเนี่ย สอดแจ้งบ่ครับมื้อนี่
นู่นกระดาษเต็ม อาจจะบ่สอดแจ้งป้านไหนค่ะ อาจจะตี 4ตี 5
บ๊อบบอก
โอ้แจ้งแล้ว
มันก็สัตว์แจ้งเหรอคุณครู
เอาตี 6 ซะตี 6
ค่ะ
ครับ คุณครูแวว
อยากไปเรียนด้วยเนาะ ผมรักคุณเนี่ยเป็นเท่าไหร่ภาษาอังกฤษ
I love you.
เว้
ถ้าอยู่
ย
Goodbye good luck
ค่ะบ๊ายบาย
โชคดีนะ
บ้วนละ
ค่ะ
บ๊ายบาย
เอาครับยางต่อครับพี่น้องครับโอ
โอ้จะรีบขอบคุณเลยเนาะ คุณหาที่ผม้ 17
ย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับมีแต่พูดตาหักตาแพง ครับเอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันที่15 ถึง 17ครับรอบนี้3 มือครับ345 บาทศิลปินเชิญพี่แมนมณีวันครับวันที่15 16ครับ17น้องนุ่นดำดงนะครับเอาเบิ่งดูครับลิกีปะทะ หมอลำเพิ่นที่เป็นยังไง นะครับ ให้พี่น้องเข้าไปชมกันในกลุ่มปิดนะครับ ปอมแปม จีเขาแรงไป
กินมาม่า
เอา
ไปคุยกับไผมา
ไปคุยกับคุณครู ไป คุณครูแม่ อยากเป็นเด็กน้อยนักเรียนเลย
หนูสิบอกแม่บีพี่น้องไปบอกแม่บีพอนุ่นเราไป
อยากเรียนแม่เพราะว่าเขาเรียน ว่าสูงก็เลยอยากเรียนกับคุณครูเพิ่นสอนภาษาอังกฤษเมื่อกี้เนี่ย
แต่กี้คือบ่ตั้งใจร่ำตั้งใจเรียน
เลยตั้งใจแต่ลำผักเรียนบ่ได้ตั้งใจ
แต่กี้นั่นบ่ตั้งใจเรียนตั้งใจหยังซุมื้อนี้สิมาอยากตั้งใจหลอกตั้งใจเรียนอีพ่อก็ได้
เอา สอนถามเพิ่นว่าโสดว่าเนี่ยเพิ่นว่าซิงเกิลว่าเพิ่นว่าคำว่าโสดนะเพิ่นเป็นครูภาษาอังกฤษ
ถามคำอื่นบ่ได้ติพ่อ
เอา ก็อยากถามซื่อๆนี่ล่ะ
มีผัวแล้วบ่ไปจั่งซี้
คิดบ่ออก
ก็สิโพดก็สิโพ
มื้อแลงก็
หูข้างนั้นก็ยังบ่ทันได้เซาเจ็บ
มื้อแลงอีพามาจ่อเบิ่งว่าคุณครู ช่วงจังหวะเสดิร์ดแล้วคุณครูจะอยู่ปฏิกิริยาแบบใดมื้อแลงเดี๋ยวอีพามาจ่อเบิ่ง คุณครูแวว
หนูก็สิบอกแม่บีมาจอบคือกันแม่เอ้ยลำโพงซ้ายมันหัว
อย่านอนหลับ หยอดใส่กาแฟให้เพิ่นกินไปเลย
กินเองมาซิมพร้อม
<laughs> หลับอีกมัน
ส่งใจบัดนี้เฮ้ยมันละลายไปคนๆแล้วซิมบ่
อีพ่อการใช้ไปสิ
อยู่เต้นเราอยู่เต้นป๊าดถ่ายบ่นอนคนเบิ่ง600
ไล่สดบ่เนี่ย
ไลฟ์สด
โอ้สวัสดีพี่น้องครับ
คนมาเบิ่งเจ้าดีแต่พ่อ
บ่
เต้นหน้าฮ้านระวังเณรเด้อ ระวังเณรเด้อ เณรมาปูสาดแล้วเด้อพุ่น
<laughs> โอ้ มีรถห้องน้ำห้องท่าอย่างดีมื้อนี้
เณรก็สิคือเฮาตอนเป็นเด็กน้อยนั่นล่ะเนาะ
ครับ มาเลยครับพี่น้องครับ
บวชภาคฤดูร้อน
ว่างเว้นจากภารกิจแล้ว
แต่ฮักแต่แพงน้องเณรหลวงเณรก็ได้
บ้านเพกครับ ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด
ในรอบ 80 ปีเด้อพ่อนี่
ศรีสะเกษ ทำไม
มีหมอลำ
บ้านนี่อะติ
แม่น
เพิ่นว่า
ผู้เฒ่ามานั่งเว้านำหน้า
ป๊าด
ตั้งแต่แม่เกิดมา 87 ปี แม่เฮาก็เห็นหมอลำคณะใหญ่นี่ล่ะ
มาเล่นบ้านนี้
แม่น
อาจจะมีบ้านใกล้ๆเคียง อาจจะมีอยู่
แม่น
แต่ว่าทางเข้ามา เข้ามาทางนี้บ่ ทางน้อยๆเห็นบ่
แม่นจ้ะ 200 คะแนน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีเพิ่นแหน่
จากไปนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ในรอบ 80 ปีเฮาก็มีหมอลำใหญ่ แต่ว่าบ้านใกล้ๆนี่มีอยู่ แต่ว่าบ้านนี้เฮาก็มี ผู้เฒ่าผู้ละตื่นเต้น เพิ่นมานั่งเบิ่งตั้งเวที ผู้เฒ่าแบบ 80 80 เบิดแก๊งนั่น 85 84 81 87 ปี เพิ่นได้ว่าในรอบ 80 ปี แต่มันอาจจะหลายกว่านั้น เพราะว่าเราอั่น ปูสาดใส่ละแม่
ปูใส่ละแม่ แม่มาปูสาดแล้วแม่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแต่ไสค่ะคุณแม่
มาแต่พุ้นละทางบ้าน บ้านนี้ละ บ้านเพกนี้ละ
อยู่บ้านเพก
เอามาสา
ไปกินข้าวก่อนปอมแปม
จ้า แถวอันศรีสะเกษนี่สิมีแต่อีพ่ออีแม่เนาะ ส่วนหลาย
แม่น
สิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเบิ่งหมอลงหมอลำ มานั่งเบิ่งดีดี
วัยรุ่นก็หลาย ผู้สาวก็หลาย อุ้ย
โอ้ย วัยรุ่นกับพ่อผู้สาวมันก็
ครูก็มีไหม ครูแวว
ชื่อหยังก่อ
ครูแวว
ป๊าด ไปฮู้จักว่าชื่อเขาพี่น้อง แต่บอกน้องอุ๋งอิ๋งไว้
นั่นดิ
ประกาศเลย ครูแววอยู่ไหน บอกอุ๋งอิ๋ง
ขึ้นเช็คซาวด์เองซะบ่มื้อเนี่ยฮะ
กะสิโพดไรพ่อ
ร้องเพลงให้ครูฟัง
ร้องเพลงหยังเอา สิเอาร้องเพลงหยังให้ครูฟัง
หวานละมุนละไม อยู่ในทุกตอน หวานทุกความรู้สึก
พี่น้อง
ไม่มีวันจางหายไปในหัวใจ เก็บความหวานให้มันอยู่
ไปฟ้องอีหล่า
นานๆไว้
นี่เกือบ 700 คนนี่
หวานละมุนละไม
เออ
จากใจถึงใจ เหมือนเป็นดังไออุ่น
แคปไว้พี่น้อง
ที่ส่งลงไปหากัน
แล้วสดชื่น
ไกลไกล ไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย
ไปพี่น้องค่ะ
ฝากพี่น้องเนี่ยอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว
อย่าลืม 15 16 17 15 16 17 345 บาท พี่น้องคะ 1 วัน 129 บาท รับเชิญศิลปินสองท่านนะคะ พี่แมนมณีวรรณ แล้วก็คุณนุ่นเนตรชนก ชนกเนตรหรือเนตรชนก ชนกเนตรบ่พ่อ
บ่รู้จัก
หรือว่า
รู้จักแต่ว่านุ่นดำดง
พี่ดำดง อุ๋งอิ๋งมาหรือยัง
อุ๋งอิ๋งกำลังเดินทางมา
ถ้าอุ๋งอิ๋งมาเราจะลงไลฟ์นะคะ เราจะถ่ายคลิป แต่ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งยังไม่มา
เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ